วันนี้บรรยากาศที่สภาถือว่าคึกคักนะคะ
ครับ
นอกจากจะมีการแถลงจับมือกันตั้งรัฐบาลแล้ว ฝั่งของคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลเนี่ยจริงๆหายไปพอสมควรเลยตั้งแต่ถูกสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่
เห็นหน้าคือเมื่อวาน
อืม
ใช่ และอันนี้คือกลับเข้ามาที่สภา
ใช่
ครับ
นับตั้งแต่วันนั้นเลยที่มีคำสั่งศาลใช่ไหมคะ เลยถูกจับตาเป็นพิเศษ วันนี้อารมณ์ดี กินไอติมใส่ลอดช่องเนี่ยไม่รู้มีนัยยะหรือเปล่า
โอ้
เดี๋ยวจะมาบอกว่าเจ้าตัวว่ายังไง
ครับ
นี่เป็นภาพคุณพิธานะคะ ที่มาที่อาคารรัฐสภา อย่างที่บอกคือเป็นวันแรกที่เข้าสภาเลยตั้งแต่ศาลสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่ไปโน่นเลยตั้งแต่ สิบเก้า กรกฎาคมคุณพิธาบอกต้องการมากินของโปรดนี่มาถึงมาทักทายน้องพีชคลินนักข่าวของเราด้วยอ่าแล้วก็ไปกินอะไรน้ำมะพร้าว แล้วก็นี่มาไอติมกะทิเจ้าโปรดนะคะ
ครับ
และจริงๆอ่ะคุณพิธาบอกว่าจะใส่ท็อปปิ้งข้าวเหนียว ปรากฏว่าหมดเลยไป
อืม
อืม
ใส่ลอดช่อง นักข่าวก็เลยแซวบอกต้องการจะลอดช่องอะไรที่มันขวางมันกีดอยู่หรือเปล่า
อ่า
คุณพิธาเลยบอกเอาไม่เกี่ยวนะคะ คืออันนี้เป็นอะไรที่แบบชอบกินตั้งแต่เด็กๆ ไม่มีนัยยะอะไร จะกินไอติมสื่อก็ลุมล้อมแบบนี้ดูสินอกจากนี้เจ้าตัวบอกว่าที่มาวันนี้เนี่ยเพื่อมาให้กำลังใจสสก้าวไกลในการประชุม
ครับ
ส่วนเมื่อวานค่ะที่แกนนำเพื่อไทยเดินทางไปขอโทษและพูดคุยกับแกนนำพรรคก้าวไกล เพื่อขอคะแนนเสียงในการโหวตสนับสนุนแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของเพื่อไทยเนี่ยนะคะ
ครับ
ตอนนี้ทางก้าวไกลก็ได้รับฟังไว้เฉยๆยังไม่ได้ตัดสินใจแต่อย่างใด คิดว่าคงต้องมีการคุยกันอีกหลายรอบและที่สำคัญต้องยึดหลักการที่เคยหาเสียงไว้ รวมถึงต้องรับฟังเสียงของประชาชนว่าเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยที่จะสนับสนุนนายกจากพรรคเพื่อไทยค่ะ
ตัดสินใจเองมันก็ยากอยู่แต่ถ้าเกิด คิดไม่ออกลงกลับไปหาประชาชนเมื่อไหร่แล้วคนที่เป็นเจ้าของเสียงเขาพูดว่ายังไงก็อาจจะอาจจะเป็นส่วนหนึ่งในการประกอบที่ที่มีน้ำหนักในการตัดสินใจของเรานะครับแต่ยังตอนนี้ยังไม่ได้อยู่เข้ากระบวนการตัดสินใจนะครับตอนนี้อยู่ในกระบวนการรับฟังให้รอบคอบแล้วก็เอามาวินิจฉัยเอามาพิจารณานะครับ
แล้วพรรคจะมีการหารือเรื่องเรื่องนี้เมื่อไหร่ครับเรื่องโจทย์
ตอนนี้ยังไม่มีกำหนดนะครับตอนนี้ก็คือยังเป็นการรับฟังอยู่
ขณะเดียวกันคุณพิธาปฏิเสธที่จะให้ความเห็นเรื่องการโหวตนายกรัฐมนตรีครั้งต่อไปนะอ่ะก็อย่างที่บอกว่าตอนนี้อยู่ในช่วงของการรับฟังนะคะ รวมถึงถ้าเกิดว่ารัฐสภาไม่เห็นชอบแคนดิเดตนายกของเพื่อไทยแล้วเนี่ยอาจจะส่งผลกระทบกับการทำงานของเพื่อไทยได้ ถ้าให้ความเห็นอะไรตอนนี้นะ
ครับ
เลยขอยังไม่ให้ความเห็นก่อน และต้องการให้พรรคเพื่อไทยได้ทำงานอย่างเต็มที่ค่ะ หากวันโหวตผลออกมาเป็นยังไงก็พร้อมจะให้ความคิดเห็นอีกครั้งหนึ่งนะคะนอกจากนี้ยังกล่าวถึงกรณีนายวิษณุเครืองามให้ความเห็นเชิงกฎหมาย ว่าพรรคก้าวไกลจะต้องเลือกระหว่างตำแหน่งผู้นำฝ่ายค้านและตำแหน่งรองประธานสภา โดยบอกว่าตอนนี้พรรคก็มีทางออกที่เหมาะสมแล้วนะคะ ถ้าหากถึงวันจะต้องเลือกพร้อมกับกล่าวทิ้งท้ายด้วยว่าพรรคก้าวไกลอาจจะไม่ได้เป็นฝ่ายค้านก็ได้ ใครจะรู้พร้อมกับหัวเราะแล้วก็กล่าวขอบคุณค่ะ
พรรคคิดว่ามีทางออกที่เหมาะสมอยู่ครับเพียงแต่ว่าเดี๋ยวพอถึงเวลาเดี๋ยวจะทำแต่ว่าเรื่องนี้เราเราทราบมาตลอดแล้วก็ผมอาจจะไม่ได้เป็นฝ่ายค้านก็ได้ใครจะรู้
ค่ะในในส่วนของเพื่อไทยวันนี้เขาแถลงว่ามั่นใจว่าการโหวตนายกของเพื่อไทยครั้งเดียวม้วนเดียวจบ
โอเค ครับก็ก็เป็นกำลังใจให้พรรคเพื่อไทย
แปลว่าอะไรนะ ผมอาจจะไม่ได้เป็นฝ่ายค้านก็ได
เอ้อ
เอาจริงก็งงอยู่นะ
ถ้าไม่ใช่ฝ่ายค้านก็ต้องเป็นฝ่ายรัฐบาลก็มีแค่สองฝ่ายไม่ใช่เหรอ
อืม
เหรอ
อืม
อันนี้ก็งงนะ
อ้าว ก็งงไหม
งงอยู่
ค่ะ
อ่ะไม่เป็นไรงงต่อไป
ฮะงงอยู่ อืม
เออ
ก่อนเดินทางกลับค่ะ คุณพิธาก็ทักทายแล้วก็ถ่ายรูปนะคะ
ครับ
กับประชาชนทีมงานสสแม่บ้าน แม่ค้าในโรงอาหารรวมถึงสสของพรรคด้วยนะคะ มีจังหวะหนึ่งเนี่ยแม่ค้าเอาน้ำส้มให้คุณพิธา แล้วก็ฝากขนมให้น้องพีพิมพ์ลูกสาวด้วยค่ะ
อ่า
ทีนี้ออพอแวะ ทักทายสื่อมวลชนอีกทีนึงนะคะ ไปเจอกับคุณรังสิมันต์โรมด้วยสสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล แล้วก็มีการสวมกอดกันนักข่าวก็เลยแซวบอกว่านี่หัวหน้าคนต่อไปหรือเปล่าเนี่ยหัวหน้าพรรคคนต่อไปหรือเปล่า
ส่งท่อ เอาเหรอ
คุณรังสิมันต์ก็เลยบอกว่าอย่าพึ่งเลยครับ มีอยู่ช่วงหนึ่งคุณพิธาบอกกับสื่อมวลชนนะคะบอกว่าหลังจากนี้เจอกันในวันเลือกตั้งซ่อมจังหวัดระยองแล้วก็ย้ำอีกว่าวันนี้เข้ามาไม่ได้
ครับ
ไม่ใช่มาในฐานะสสนะดูสิคือต้องแลกบัตรผู้มาติดต่อราชการในอาคารรัฐสภานะคะ
แลกบัตรมา ใช่ ครับ
แล้วก็ก่อนจะเดินออกไปเนี่ยก็ยังมีการชูมือเป็นสัญลักษณ์รูปหัวใจด้วย
อ่านี่ภาพนี้
ใช่ค่ะมาสสพรรคก้าวไกลอีกคนหนึ่งนะคะคุณณัฐพลโตวิจักรชัยกุล
ครับ โอ้
สสเชียงใหม่บอกว่าไปสำรวจประชาชนในพื้นที่เชียงใหม่มา
ครับ
แล้วก็ส่วนใหญ่นะคะประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้คุณณัฐพลเขาอ้างบอกว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ต้องการให้ก้าวไกลโหวตสนับสนุนแคนดิเดตนายกจากเพื่อไทยอันนี้เป็นเสียงสะท้อนจากประชาชนเป็นสิ่งสำคัญต้องฟังเดี๋ยวต้องไปพูดคุยกันในที่ประชุมพรรคค่ะ
ครับ
อันนี้คือเสียงของประชาชนที่สะท้อนมาเนาะก็ถ้าเราถ้าเราไหลดูในในโซเชียลมีเดียสสพรรคเราหลายคนก็จะทำโพสต์สอบถามประชาชนเนาะก็ถ้าไล่ไล่อ่านคอมเมนต์ก็ประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มั้งที่คอมเมนต์ก็จะบอกว่าไม่ให้โหวตให้ เพื่อไทยนะครับเอาแค่ของผมนะครับเอาแค่ของผมนะ ทุกคนจะตอบเหมือนแบบรอได้ ส่วนใหญ่นะครับส่วนน้อยก็มีที่บอกว่าให้เราถอยเรื่องต่างๆแต่ก็จะเป็นส่วนน้อยนะครับ
อ่ะฟังอีกคนหนึ่งของก้าวไกลคุณผู้ชมฮะอมรัตน์โชคประมิตรกุลตัวตึงของก้าวไกลว่ายังไงเอาจริงๆนะเรื่องตั้งแต่ก้าวไกลเพื่อไทยทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันเหมือนการเล่นละครเพราะคนเราถ้าไม่มีสัจจะก็ไร้ประโยชน์และเรื่องนี้ประชาชนเขาดูออกและรู้ทันเนี่ยภาพนี้คุณผู้ชมที่ไปเดินขอให้โหวตให้อ่ะเมื่อวานเนี้ยคุณอมรัตน์ว่าอย่างนั้นแล้วบอกเลยบอกว่าส่วนตัวนะแนวโน้มก้าวไกลนะถ้าให้พูดนะส่วนตัวจะไม่โหวตแคนดิเดตจากเพื่อไทยแน่นอนฮะถ้าไม่มีปาฏิหาริย์อะไรเกิดขึ้นอ่ะฟังเสียงดูครับ
ว่าจะไม่โหวตให้นะคะถ้าไม่มีปาฏิหาริย์หรือว่ามีข้อตกลงอะไรเพิ่มเติมจนที่เรารู้สึกไว้เนื้อเชื่อใจนะคะซึ่งเป็นไปได้ยากเพราะคนมันหมดใจกันไปแล้วนะคะแล้วมันได้เหรอคะแล้วก็โดยการรวมหัวกันหมดแล้วถีบก้าวไกลพรรคอันดับหนึ่งไปเป็นฝ่ายค้านแล้วก็บอกว่าให้มาดีกันเถอะเอ้ยอะไรตามไม่ทันน่ะเออการเมืองแบบเขาที่เราตามไม่ทัน ก็ไม่รู้ว่า คนถ้าไม่มีสัจจะแล้วมันก็ไม่มีอะไรทุกสิ่งนะถึงจะ เป็นคนที่มีความรู้ความสามารถแต่ถ้าไร้สัจจะ ก็ไม่มีประโยชน์คนก็ดูออกคนก็รู้ทันนะ
นี่ไงเสียงนี้ค่อนข้างชัดเจนนะคุณผู้ชมฮะว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเป็นยังไงแต่ว่าคนที่ชัดเจนมากกว่านั้นคุณปิยบุตรฮะวันนี้เนี่ยคุณปิยบุตรโพสต์
ค่ะ
Facebook บอกถึงเวลาแล้วก้าวไกลคุณต้องแสดงจุดยืนประกาศให้ชัดเจนไปเลยว่าจะเป็นฝ่ายค้าน วันนี้คุณปิยบุตรว่ายังไงบ้างคุณปิยบุตรโพสต์แบบนี้ฮะบอกว่าทำไมก้าวไกลยังไม่ประกาศจุดยืนเป็นฝ่ายค้านอย่างทรนงองอาจและจะทำหน้าที่ฝ่ายค้านอย่างดีที่สุดใช้เสียงหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดเสียงใช้เสียง สิบสี่จุดสี่ ล้านเสียงผลักดันการทำงานในสภาตามแนวนโยบายที่หาเสียงเพื่อประโยชน์สูงสุดของประเทศชาติไม่ต้องรับคำร้องขอไม่ต้องรับคำเจรจาไม่ต้องหวังว่าจะมีแสงริบหรี่รำไรให้ได้กลับมาร่วมรัฐบาลอีกปล่อยให้พวกเขาแย่งเศษเนื้อชามข้าวกันต่อไป พอได้แล้วกับความคลุมเครือพอได้แล้วกับการปล่อยให้สสออกมาแสดงความเห็นกันเอง
ค่ะ
โดยไม่มีการแถลงการของทางพรรคกล้าที่จะยอมรับว่าสู้จนสุดทางแล้วแต่พ่ายแพ้ในเกมนี้กล้าที่จะยืนกับประชาชนวันนี้ยังแพ้แต่วันหน้าจะชนะนี่คุณปิยบุตรโพสต์แบบนี้ว่าก้าวไกลต้องแสดงจุดยืนเป็นฝ่ายค้านได้แล้วฮะ
ค่ะ
แย่งเศษเนื้อชามข้าว
ถูก
อันนี้หมายถึงคนใช่ไหม ฮะ
เอ๊ะใครเนาะ
โอ้ยแรงนะเนี่ย
ช่วงนี้ช่วงนี้ตัวตึงของก้าวไกลแบบ
ด่าหน้าออก
นะ
แรงแบบ
มา
ถูกไหมฮะ
ใช่
ดูละคร ซีรีส์ซิทคอม วาไรตี้ คอนเสิร์ต และทีวีออนไลน์ได้ทางแอป oneD.